ตรงนี้ก็เป็นบริเวณของแผงวงจรวัดแสง มีตัวปรับจูนได้ต้องจูนตามคู่มือนะครับ ตัวนี้เป็น กระจก eyepiece แล้วก็เป็นเซลล์รับแสงแบบสองเซลล์ สามารถปรับ pattern การรับแสงได้ สวัสดีครับ จากร้าน FixCamera วันนี้มารายการซ่อมไปคุยไปอีกแล้ว Nikon FM ตัวนี้คนขอมาเยอะเลย เพราะว่าอยู่ในกระแสความสนใจมาก ทั้งๆที่กล้องก็หาซื้อยากอยู่พอสมควร หายากกว่า เอฟ อี เอฟ อี ทู เอฟ เอ็ม ทู อีก เป็น Body Compact ตัวแรกเลยของ F Series หลังจากที่ เลิกทำ Nikkormat Nikkormat ตัวสุดท้ายก็จะมี เอฟ ที สาม อะนะ เอฟ ที สาม เนี่ยเริ่มใช้เมาส์ เอ ไอ เป็นครั้งแรกละตัวนี้นะครับ เนี่ยเมาส์เป็น เอ ไอ แล้วนะครับ มีเขี้ยว แบบนี้ ก่อนหน้านี้เป็น เอฟ ที เอ็น กับ เอฟ ที สอง ตัวนี้เป็น เอฟ ที สอง ดูตรงนี้นะครับ เอฟ ที ทู เมาส์เป็น ยังเป็นแบบเก่า ต้องมี ต้องมีหูกระต่าย ทีนี้คนก็ไม่ค่อยชอบกัน ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเมาส์ เอ ไอ ตอน เอฟ ที สาม นี่แหละ ตัวแรกเลย หลังจากนั้นพอปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ก็ออกมาเป็น FM ตัวนี้แหละ โอ้ฮือฮามากขายดีมาก เพราะว่ารูปทรงเนี่ยเข้ามากระทัดรัดแล้ว ทันสมัยละ ยุคนั้น compact เล็กลงกว่าเดิม ทุกค่ายเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น Pentax เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ ยิ่งเล็กกว่านี้อีก Olympus โอ เอ็ม หนึ่ง ก็แข่งกันเล็กเลยอะ ตอนนั้น เป็นช่วงที่ Big Five เกิดขึ้นแล้วนะฮะ Big Five ในวงการกล้องถ่ายภาพของญี่ปุ่นเนี่ย ก็คือ Canon Nikon Pentax Minolta Olympus กลายเป็นห้าเสือที่ใหญ่ที่สุดของ ของโลกของโลกเลย ไม่ใช่ของญี่ปุ่นอย่างเดียว เพราะยอดขายทั่วโลกเลยตอนนั้น จากเดิมเคยมียี่ห้ออื่นๆ พวก Ricoh Konica อะไร Yashica เยอะแยะเลยนะฮะ ตอนนี้เหลือ Big Five ในในเวลานั้นนะ ในเวลานั้น เวลานี้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้แล้ว ตอนนี้ อ่ะ ทีนี้มาว่ากันเรื่อง FM เอา เอาเรื่องสเปคก่อนนะฮะ บางท่านอาจจะสงสัยเรื่องสเปคว่า เอ่อ มันมีสอง generation FM เนี่ยนะ ออกมาครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ย จะเป็น gen gen ที่หนึ่งก่อนก็คือตัวนี้ เอาความแตกต่างก่อน gen ที่หนึ่งเนี่ย ตัว ล็อกคานขึ้นฟิล์มเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ จะเป็นเป็นเป็นวงแหวนหมุนแต่หมุนเบานะที่ปกติเนี่ยต้องหมุนเบาใช้แค่นิ้วเดียวสกิดเนี่ยล็อกแล้วถ้าเป็นสีแดงนี่คือล็อกกดชัตเตอร์ไม่ลง ถ้าเป็นสีดำนี่ก็คือกดชัตเตอร์ได้ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น gen ที่สองต่อมาปรับปรุง gen ที่สองเนี่ยก็ใช้คานขึ้นฟิล์มเป็น two in one เลยทั้งเปิดสวิตช์วัดแสง แล้วก็ล็อกไปในตัวเลย ทีเดียวเลย ไม่ต้องมาสองจังหวะแบบตัวแรกนี่แหละก็ต่างกันตรงนี้แล้วก็ยังมีข้อแตกต่างทางด้านกลไกภายในซึ่ง เราเราจะมองไม่เห็นนะนี่ผมติดสติกเกอร์ไว้ให้แยกแยะว่าจะหนึ่งกับสอง อ่า gen ที่หนึ่งคือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ โครงสร้างข้างในจะเป็นแบบยังคล้ายๆ Nikkormat เอฟ ที ทู เอฟ ที เอ็น อะไรอยู่เลย โครงสร้างทางด้านกลไกการ ขึ้นฟิล์มแต่พอมาเป็น FM gen ที่สองก็ทันสมัยขึ้นประมาณนี้นะครับพวกลังถ่านพวกอะไรนี่ใช้กันได้หมดฝาหลังอะไรนี่ใช้แทนกับตัว เอฟ เอ็ม ทู เอฟ อี เอฟ อี ทู อะไรได้หมดเลยของฝาหลัง ช่วงนี้นะครับใช้เป็นระบบ กรอน ถอดแบบ Quick Release ง่ายๆเลยออกแบบมาให้ทำง่ายถอดง่ายเพราะว่าเขาจะขาย ฝาหลัง Data Back เอ็ม เอฟ สิบหก อะไรของเขาด้วยนะจะมีฝาหลัง ตัวนี้สเปคแตกต่างกันก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ต่างอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของ Rewind Knob ตัวแกนขึ้นฟิล์มตัวนี้จะมีหนาม เป็นหนามแบบ texture หยาบๆเลยนะครับจับแล้วรู้เลยแต่อันนี้ไม่มีซึ่งไอ้หนามหยาบๆเนี่ยมันไม่ไม่จำเป็นแล้วไง เพราะว่าเขามีก้านตัวนี้ให้เราหมุนแล้ว ไม่ได้เป็นแบบกล้องโบราณซึ่งจำเป็นต้องใช้ บิดบิดทั้งแกนแบบนี้ มันก็จำเป็นแต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่จำเป็นก็ทำมาเป็นเรียบๆแบบนี้ อย่างอื่นไม่มี ไม่มีอะไรแตกต่างแล้วนะฮะ Motor Drive สำหรับเวอร์ชันแรกเนี่ยเขาใช้เป็น เอ็ม ดี สิบเอ็ด นะฮะ จริงๆแล้วพอตอนหลังๆพอออก เอฟ เอ็ม ทู เอฟ อี ทู มาก็ออก เอ็ม ดี สิบสอง มา ซึ่ง สิบเอ็ด กับ สิบสอง เนี่ยมันต่างกันอยู่รูปร่างมันเหมือนกันหมดอะแต่ว่าต่างกันตรงที่มัน เอ็ม ดี สิบสอง มันจะมีระบบวงจรที่ไป control ระบบการเปิดปิดเครื่องวัดแสงใน ใน เอฟ อี ทู เอฟ เอ็ม ทู อะไรด้วยนะแต่ เอ็ม ดี สิบเอ็ด เนี่ยออกแบบมาสำหรับ FM มันก็ใส่เข้าไป ได้เลย เป็น motor drive ที่กำลังดีแรงดีเสียงเพราะนะครับ เอ็ม ดี สิบเอ็ด ข้อเสียของมันคือไม่มีปุ่ม vertical shutter ด้านด้านนี้ ด้านด้าน vertical ด้านแนวตั้งเนี่ยนะไม่มีเหมือนกับยี่ห้ออื่นเขาอะถ้าเวลาจะถ่ายแนวตั้งก็ต้องพลิกต้อง ต้องพลิกต้องข้อมือเอาอย่างนี้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ไถ่ถ่านแปดก้อนเอาไม่ค่อยพูดถึงดีกว่าเพราะว่าไม่ได้ใช้กันเป็น ทั่วไป ไม่ค่อยมีใครเขาใช้แล้วเดี๋ยวนี้แต่สมัยก่อนใช้ผมก็ใช้ใช้ทั้ง สิบเอ็ด สิบสอง เลยตอนนั้นอยากได้ FM เนี่ยอยากได้มากๆเลยแต่ว่ามันแพงงบไม่ถึงก็เลยไปได้ Nikon เอฟ ที ทู มาใช้ไปก่อน แก้ขัดไปก่อนแล้วพอพอมี มีตังค์แล้วก็ไปซื้อ FM มา ก็ยังเป็นมือสองอยู่นะฮะไม่ใช่ของใหม่หรอกตอนนั้นอยากได้ FM มาก ก็ใช้อยู่นานนะใช้ FM นานมากเลยจนกระทั่งมาเปลี่ยนเป็น เอฟ อี แต่นี้จากนั้นก็ไม่ได้ใช้เลยแต่มีอยู่นะมีอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมีตัวนี้ตัวนี้ของผมเองแหละ ตัวนี้ตัวเวอร์ชั่นแรกนี่ของลูกค้า นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังมีตัวต่างข้างในอีกนะไม่ใช่ต่างแค่ตรงนี้ มันมีการ minor change ทางด้านระบบกลไกภายในพอสมควรเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ speed เอาเรื่องสเปคจริงๆแล้วทีนี้ชัตเตอร์แบบกลไกล้วนๆนะครับใช้ม่านชัตเตอร์ของโคปอล ม่านเป็นแนว vertical เคลื่อนตัวตามแนวตั้ง เคลื่อนตัวตามแนวดิ่งนะครับ เป็นม่านโลหะ แปดใบ นะข้างบนข้างบนเนี่ยห้าใบชุดบนนี้มีห้าใบ ชุดล่างมีสามใบ ชัตเตอร์ตั้งแต่ B หนึ่ง วินาทีหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนแปด จนถึงหนึ่งส่วน หนึ่งพัน วินาที เอ เอส เอ ปรับได้ตั้งแต่ สิบสอง นะต่ำสุดคือ สิบสอง ถึงสูงสุดคือ สามพันสองร้อย เอ เอส เอ หรือ ไอ เอส โอ ในสมัยนี้นะฮะต่อมายุคหลังๆก็เปลี่ยนเป็น ไอ เอส โอ แล้ว ตัวนี้จะมีที่ต่างจาก เอฟ อี ก็คือเรื่องของการถอด Focusing screen ไม่ได้ถอดแบบใช้เขี่ย ลิ้นชัก drawer เหมือนกับตัว เอฟ อี เอฟ เอ็ม ทู เอฟ อี ทู นะยังต้องไขแต่ยังดีที่ไม่ต้องยก prism ถ้าจะถอดล้างสกรีนก็ไข สกรูตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ถอดไอ้ตัวแผ่นกั้นเดี๋ยวถอดให้ดู ได้อยู่ได้อยู่ไม่ยาก ก็คือเนี่ยถ้าถอดสกรูตัวนี้เนาะ ถ้าจะล้าง Focusing screen นะ ถอดน็อตตัวหนึ่ง แล้วก็ต้องประคองตรงนี้ไว้หน่อยนะเดี๋ยวมันเด้งหลุดลงมา อ่าอย่างเงี้ยจะมีตัวนี้ชิ้นนี้หลุดออกมาเห็นไหมฮะ ถ้าจะซีลก็ซีลที่ตัวนี้นะเอาฟองน้ำเอาอะไรนิ่มๆมาดักไว้ตรงนี้ แต่ตอนใส่จะยุ่งหน่อยนะก็นี่ก็ถอดออกมา ถอดตัวนี้ออกมาถอดสปริงตัวนี้ออกมา แล้วถึงจะได้ Focusing screen ออกมาโอ้ก็ไม่ไม่ง่ายเท่าไหร่นะต้องถอดอย่างนี้เลย นะครับจะมีสปริงรองแบบนี้ อ่าแล้วก็ Focusing screen ถึงจะหล่นลงมาแบบนี้ Focusing screen จะต่างจากของพวก เอฟ เอ็ม ทู เอฟ อี นะของ เอฟ เอ็ม ทู เอฟ อี เขาจะเป็นแบบไม่มีเฟรมไม่มีเฟรมโลหะอันนี้จะมีเฟรมเป็นเฟรมโลหะมาแบบนี้ด้วยครับ ถ้าเป็นของ เอฟ อี ทู หรือ เอฟ อี เนี่ยก็จะง่ายหน่อย ไม่ต้องทำอะไรมาก อันนี้เอา เอฟ อี ทู มาให้ดูแล้วกัน เอฟ อี ทู เนี่ยแค่ เขี่ยตัวล็อกนี้ Focusing screen ก็หล่นลงมาแล้วแบบนี้ ง่ายกว่าเยอะไหมครับ เวลาใส่ก็คืนที่เดิม อันนี้เสร็จแล้ว เอฟ อี ทู แต่ถ้า FM ก็ ลำบากหน่อย ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน แล้วค่อยใส่สปริงดันตัวนี้ โอ้ หลายขั้นตอนพอสมควรครับ ต้องใช้ skill ใส่สปริงไปแล้ว ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่ตัว frame lock ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ถึงจะใส่ตัวนี้เป็นตัวจบ ไขน็อตเข้าไปล็อกไว้เลย อยู่แล้ว ถอดมาล้างกว่าจะใส่เสร็จฝุ่นเข้าเหมือนเดิม ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ใช้ เอส แอล อาร์ เนี่ยเป็น ช่องมองภาพกับฝุ่นนี่เป็นเรื่องคู่กัน ยังไงก็ต้องมีบ้างนะ ไม่ใช่เคลอะซะจนแบบ แพรวๆมองไม่เห็นนะก็ไม่ไหวก็ต้องล้างกันหน่อย ถ้านิดๆหน่อยๆก็ปล่อยผ่านดีกว่านะครับ ไปถอดๆใส่ๆกล้อง จะช้ำจะโทรมซะเปล่าๆถ้าจะ
ไปแล้ว
ดึงเปิดฝาหลังก็ต้อง
เชษฐาสัญญาจับมองตากันเองด้วยความรู้สึกอันไม่อาจจะกล่าวถูก
ดัน safety lock ตัวนี้ มีกระเดื่องนี้นะครับ ดันเบาๆ
ทันใดนั้นเอง
มือเดียวก็ได้นะครับ
คล้ายจะเห็นอะไรบางไป
ดันแล้วก็ยกขึ้น
เสียงหนึ่งก็แว่วมาในความเงียบสงัดกระทบเข้ากับหูตาของทุกคนพร้อมกันหมด
แล้วก็ดึง ก็จะเปิดฝาหลัง ฝาหลังห้องฟิล์มก็เดินฟิล์มปกติ Take up spool จะหมุนสวนทางกับ sprocket
มันเป็นเสียงหัวเราะ
จะหมุนสวนทางกับ sprocket นะครับ
แต่ปองไม่อยากรู้ว่า มันเป็นเสียงของผู้ หญิง
Take up spool หมุนไปทางนี้ sprocket หมุนมาทางนี้
เสียงหัวเราะนั้นเยือกเย็น มันแฝงไปด้วยแววเหยาะและมุ่งรั้น
ลองดูนะครับ
ตรงดี
แบตเตอรี่ใช้ alkaline สองก้อนแอล
หากว่า จริง
อาร์ สี่สิบสี่
ไม่เกิดอะไร
สองก้อนก็สามโวลต์นะครับ
จาก
สองก้อนแบบนี้แล้วก็เอาขั้ว
ยืนตะโกนขึ้นอย่างไม่ไว้ ที่ขนลุกสู้ชายกลาง
ขั้วลบ ลง
พวกเราได้ยินเสียงของเธอแล้วฉันก็หวานร้องมาก
เอาขั้วบวกขึ้นด้านนี้ ก็คือตัวนี้เป็น ground ลบตัวถังแล้วก็โครงสร้างทั้งหมดเลยจะเป็นกาวกาวลบ
ว่าเธอจะสวยสักแค่ไหน อกหักจนเจ็บสักหน่อยอะไรแม่ยานางกลางไพร
แล้วขั้วบวก สัมผัสตรงนี้
ข้องใจอะไร
นี่เป็นขั้วที่สัมพันธ์กับ
เขาจาก ความเงียบอันน่าสยดสยอง
motor drive สัมพันธ์กับ
เสียงหัวเราะเงียบ
มอเตอร์ winder นะครับก็จะหมุนขึ้นฟิล์มตรงนี้ได้
หยาดปลายจากร่องรอย ดูราวกับว่าหูของทุกคนจะฟังพร้อมกัน
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้กระเดื่องกดชัตเตอร์จาก
ครั้นแล้ว
motor drive มา
ก็มีอีกเสียงหนึ่งแว่วเข้ามาแทนที่
บังคับให้ ชัตเตอร์ทำงาน ตรงนี้
มันเป็นเสียงของพายุที่กระหน่ำป่าอื้ออึงมาแต่ไกล
นี่ก็เป็น speed contact นะครับสำหรับ
ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว
สัมพันธ์กับ motor drive เหมือนกัน
ลมหยุดทุก
ไม่มีแบตเตอรี่ก็ถ่ายได้นะครับ
คน เงียบทั่วกัน
รุ่นนี้เป็นกลไก
ก่อนที่ใครจะไหวตัวอย่างไรก็
เป็น mechanic ล้วนเลย แต่เพียงแต่วัดแสงไม่ได้
หุ่นคนลอย ก็หมุนเข้ามาตัวสูงตัวราวกับบ้าหมุน
ระบบวัดแสงข้างในเป็นแอลอีดีสาม ดวง
กองไฟดับลงไปใน
บวกลบ แล้วก็
กิ่งไม้หักสนั่นโค
ตรงกลางพอดี
กลางต้น
ก็จะมี สาม ดวงเท่านี้เอง แต่ว่าให้ความละเอียดใช้ได้เลย ของ
ทุกคนระวัง
Prism
รีบประชับที่มือเอาไว้
ด้านนี้นะครับ
คนหลบเข้าไปอยู่ในที่พังพักก่อนเร็ว ร้อนชัก
ตัวนี้เป็นกลไกเช็คชัดลึก Depth of Field Preview นะครับ
ไปเสียง ที่ เมื่อจากนั้นช้างปลิวกระจาย
อันนี้ Self Timer
โผล่ในกำแพงห้อง
ไม่มี Memory Lock อะไรนะ เพราะว่าเป็นกล้อง
ไปกับ
Mechanic ไม่จำเป็นต้องใช้ Memory Lock ค่าความจำแสงอะไร
ร่างก่อน
วงแหวน control วัดแสงเนี่ย ของรุ่น FM กับ เอฟ อี เนี่ยจะเป็นโลหะ แล้วก็เปิดกระเดื่องตัวนี้เพื่อหลบเลนส์ non เอ ไอ ได้ เพราะเลนส์ non เอ ไอ เนี่ยเขาจะไม่มีบากไว้ ถ้าเอา non เอ ไอ มาใส่เราสามารถเปิดตัวนี้หลบได้ แต่ถ้าเป็น F เอ็ม ทู เอฟ อี ทู
จะมา
ไม่มีนะ จะเป็นพลาสติก
ต่อ
แล้วก็ fix ตรงนี้เลย ถ้าจะเอาเลนส์
เปิดตาโพลง
non เอ ไอ มาใส่ก็ต้องบากเขี้ยวอย่างเดียว
เรื่องก็
หรือว่าถ้าไม่งั้นก็ต้องใช้ วิธีอื่นอะไรอย่างนี้ทำให้มัน
ก็อยู่ไประหว่าง
ไม่ติดตัวนี้ แต่ตัวนี้ถ้าติดก็หลบไปได้อย่างนี้นะ
ตัวสั่นเขาเป็นลูกนก
บางคนที่ชอบ เอฟ อี ทู เอฟ เอ็ม ทู จริงๆก็ลงทุน
ก็นอนอ้าปาก
หา
กลิ้ง
วงแหวนตัวนี้ของ FM เอฟ อี ไปเปลี่ยนใส่ก็มี ตัว Eyepiece Protection ตัวนี้ standard ของเขามาก็จะเป็นแบบนี้ธรรมดา แต่มี อุปกรณ์เสริมที่เป็น diopter
ขึ้นมาแวดล้อม
เป็นตัวแก้สายตาบวกสายตาสั้นยาวบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกสองลบสอง
ยาอุทานออกมา
ค่าสายตาท่านเท่าไหร่ก็ซื้อให้ตรง เพราะมี eye cup ด้วยนะ eye cup ก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ตัวนี้ทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ ก็จะทำให้มองง่ายขึ้น ชัดเจนขึ้น
ที่การถึงตรง
อ่า นี่จะได้ไม่เกะกะออกก่อน
แล้ว
ก็เป็นรุ่นที่ทนทานนะครับ ใช้งานง่าย น้ำหนักเบา เป็นรูปทรง compact สำหรับคนที่สนใจกล้อง
เก่าข้ามค่าเล็กๆไป
คุณภาพสูง ราคาไม่สูงนัก พอหาได้ในตลาด หาได้ไม่ยากนักนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ จากร้าน FixCamera สวัสดีครับ